ตัวนี้เนี่ยยังไหม้มันแมบนี่นี่ โอ้ยห้อยมันไปพูดเนาะ ห้อยมันนี่โละห้อยขึ้นไปหนึ่ง
ตีปีคือมันละหักบบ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 บเฮาจะตะไคร้โต้กูเสา
เออฟ้าโห้ยได้
บาดบาดไก่แม่ไข่แห่งเต็กเลยท่าน
จอบไปเมื่อคำนี่ฟ้าโห้ยผม
ปีเตะฮอดแข้ง
เขาปิ้งพร สำลาแล้วพักพี่เลยเนี่ยนะผักวีปะก้าง
ผักบีปลากัง ผักบีปลากัง
อ้าว
รสชาติขมเลย
ขบอำลำเลยนี่นะ
ขมลำเลยมามาพี่น้องบัดนี้ฮอดเวลาละ กินอยู่ป้าคือเก้าพี่น้องเอ้ย
ครับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนนะ นี่ก็เป็น ยามแรกๆนะ คือมาต่อจากคลิปที่แล้วนะเฮา มาซื้อกลับแล้วแล้วก็เฮาสิไปหากินในวันนี้นะ ไปหา เลาะเบิ่งเงินนกหนูเลยว่ามันสิได้พี่เด้อ เขาว่าสินกับเป็นเขา บอแนทก็ แยกย้ายกันไปนะ คือบ่าวไทยเพิ่นก็ไปซื้อกลับคือกันบอแนทก็ไปซื้อกลับ คือบ่ชินนี้เพิ่นไปแต่แต่เช้านี่นะบ่ทันมาเลยบ่เห็นมาเลย บ่รู้ว่าเพิ่นสิมาหรือบ่นะ สิค่ำๆนี่นะ ลบผมเลย หมูดูตามห้วยนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นห้อยเก่ามานะ โอ้ จะมันมาดูถึงเลยเลย อืมต้องทุกคน นะ ประมาณนั้น สองสามมื้อนะนะ หมูมาแบบโบกนี่นะมาแมบนี่หมูใหญ่เลยนะ หมูมาแมบ โบกอยู่ตามห้วยนะนะเวลามันฮ้อนแล้วมัน ลงมาหากินคือห้วยแล้วดุดไปพร้อมแล้วนะ แม่โบกไปพร้อมแล้วนะอยู่โมงนี้แหละนะ ห้อยเฟาะหุ่นมันนี่นะเก่าๆแล้ว ดูตามห้วยแล้วแม่โบกไปพร้อมเลยนี่ เดี๋ยวค่อยสิหาเลาะขึ้นไปตามห้วยนี่นะทุกคนอ้าว บ่ได้มาแต่แต่หึงและแถวห้วยพุ่งนี่นะ มีแต่ห้อยหมูนะทุกคน ห้อยมันหมุนอยู่ ซ้ำห้อยโง่ห้อยควายลงมานะ อ่าทุกคนนะ มันดูดเข้าไหม้เข้าไหม้สิ อ่าทุกคน โดนนี้นะนะ ประมาณเว้นนี้โดนนี้นะนะหมูแม่บุกนะ ค่อยเห็นนี่นะ สามโบกแล้วแต่ว่าตัวนี้ไหม้ที่สุดนะฮะนะ ตัวนี้เนี่ยยังไหม้มันแมบนี่นี่ โอ้ยห้อยมันไปพูนนะ ห้อยมันนี่โละห้อยขึ้นไปเหนือพูน ฮ่าตัว คันมาจอบคู่มือคู่มือนี่นะไปแต่มีลุ้นอยู่คันเลาะห้อยนี่นะ เจออีบอนที่สามที่หมูแม่โปกนะฮะทุกคน พาทุกนี่ อันนี้นะมันมีแมนไปได้ มันมีแมนมันเก้า ประมาณว่ามันซื่นสองสามมื้อหลังนะ เพราะว่ามันล่มในเบอร์ตองมันนะ พัดมาซื้อ ก็มีห้อยไปเลยมาเย็บเองนะเป็นห้อยหินบ่นะ อันนะ มันถูตามไม้นี่นะ มันแมบแล้วมันมันถูนะ นะ พอตกมันมาอีงมาเฟ้อตามนี้เก่งๆเลย หมูมันหากินตามห้วยนะ ชุมพ่อจังบ่เห็นห้อย ไปอยู่บนอื่นนะ มันมาอีงคือนี่นะ มีแต่ขี้ตมมันนะ บอนที่สี่นะทุกคนเห็นหมูแม่โบกเลาะห้วยหูเดียวนี่นะ จักแม่นห้อยอย่างอันนี้นะ สลานอยู่นะ ห้อยสลานอยู่นะห้อยใหม่ๆอยู่นะ ปาโต ห้อยสลานอยู่ นะจักห้อยอย่างนั้นนะ ดูดเสานี่ทุกคนห้อยหมูนะนะ ดูดเก่งๆ ห้อยมือเสานี่ทุกคน อืมตัว หมูพายเลยทุกคนเลย ฮะนะ ห้อยไม่ไหม้อยู่นะ ห้อยซ้ำห้อยโง่นะมามานี่ละห้อยห้อยเสานี่ทุกคน ห้อยไม่ไหม้อยู่ห้อยหมูนะ มันขึ้นหน้าทางนี่ คันมี สายแหวนะค่อยสิมาเอสเซอร์มันนี้เลยนะ มันเลาะลงมาตามห้องตรงนี้ ห้องน้ำบ่อนะ เลาะลงมาหากินตามนี้ มีจักห้อยซัดนะทุกคน เป็นห้อยหมูหรือว่า จักห้อยอย่างนั้นมันเป็นห้อยนี้น้อยมันอยู่บนนี่นะ เต็มไปหมดเลยตามโพยนี่นะ มันขึ้นด้านนี้เลยนะเป็นทางเอาลอดเอาลอดขึ้นไป ดิฮะนะ ทางมันขึ้นนี่นะเป็นหูกระโปงขึ้นไปเลย โอ้มันทางมันลงมาแต่ภูสูงนะแล้วก็ขึ้นไปย่ำมากระบกตามด่าน ทางห้ามมันอยู่นี่นะทุกคน เจอดอกมันควัดโบกอีกแล้วทุกคนนี่ อันนี้นะควัดโบกมันเก้าแล้วนี่นะ แล้วห้อยก็เห็นเมื่อกี้นี่ไม่ไหม้อยู่เดี๋ยวค่อยไปหาโบกมันดูเจอเจอดีนะ มันดูแถวนี้นะทุกคน มันดูกินห้าไม้แถวนี้นะ มุนมี่มดแถวตะฟังห้วยแถวนี้แล้วทุกคน ตอนนี้ก็ฟอเอามืออยู่นะฟอหมูดินนะนะ นะอยู่หันก็เป็นซิปนะทุกคน ป้าโต หูโห้ยอันนี้มีแต่หมูลงมา ดินโบกนะทุกคนนี่ ฟอเอามองในตัวนี้กันนะ ฟอเก้ามันตัวนี้นะ ห้อยเก้าไม้เก้าไม้อยู่ตามห้วยนี่นะ คันดูมาจอบนี่นะ ค่อยเชื่อได้เลยวะร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนเป็นแต่ได้และในพานสินเพิ่นนะลงมาพี่ได้ เพิ่นลงมาโกนพุ่งนะ สมพ่อ เพิ่นจังนานขึ้นนะ เห็นแต่ห้อยเพิ่นแค่นี้นะ ห้อยเกิบเพิ่นนี่นะ ยางลงไปลงมาจักเพิ่นลงบ่นะ จักเพิ่นลงหรือแนวใดเนี่ยนะ ห้อยเกิบเพิ่นนี่นะ ห้อยตีนมาย่อมมาย่อมไปนะ โละโหยนี่แหละมานี่ก็ฮอดขี้หินคือลึกคือคืนคือตอนค่อยเคยมาตอนนั้นนะ เด้แต่ว่ามันไปยากค่อยก็บ่ได้ขึ้นตามหอมโหยเด้ ที่ค่อยสิลัดขึ้นดอนไม้หักลำนี้ลงมาเลยนี่ ขึ้นไปเบิ่งนกกินมาให้นะ คำๆมันนี้มันน่าจะเข้าแหละ เอาขึ้นมาฮอดด่านละกกให้ก็อยู่ข้างภูนะทุกคน เสียงนกฮ้องแซวๆอยู่ไปเบิ่ง อ๋อต้องขี้หินแตะเอาจากกันนี่ คันโทรศัพท์ตกลงไปนี่นะแล้วซาดเลย เอาขึ้นบ่ได้นะ ทำอีท่าว้าวสีไปยิงนกกมาให้นะพอไปฮอดกกมัน เต็มกระปูดอยู่ อยู่ตะปลายงามาให้ผู้มีแต่คนนะเขาก็เลยมีขึ้นไปสิ เขาก็ย่าสิ เพราะว่าชาวบ้านอันมัน อยู่แถวนี้นะชาวบ้านเขามาหากินเนี่ย คู่มือนะเพราะว่ามันด่านอันนี้มันบ่ได้ไกลจากบ้านปานใดนะ แต่เขาขี่รถขึ้นมาแล้วก็มาหาคบมากินแล้วก็มือนะหาแล้วแรงก็มีมันอีกคือเก่าได้ ค่อยลงไปหาใส่กับแล้วก็ไปเบิ่งดอน เลาะเบิ่งโฮยเสือมีแต่หมูนะทุกคนเลยมีแต่โบกหมู หมูแม่โบกกันทุกคนหลายโบกขนาดเลย คันนั้นมื้อหน้าว่างๆสิลงไปหาลิ้นอีกทางคุณ แต่วันนี้ค่อยสิมื้อหา เอาเบ็ดไปเซอร์นะ เอาเบ็ดไปเซอร์อยู่ห้วยปอดไว้ยามอื่นเช้า โอเคนะทุกคนเฮามาฮอดที่พักเฮากะ มีเห็นเพื่อจะคนนะ สงสัยเข้าไปหาลาดแรงหมดนะยังไม่มีผู้มาเลย เดี๋ยวเฮามาแล้วก็เฮาสี เอาหอยได้ไปเชื่อเบสเฮานี่ ไปเชื่อเบสก้อนนี่เฮางมหอยเมื่อกี้นี่นะเอาไปถ่ายเบิ่ง เดี๋ยวเฮาสีไปทับแล้วก็ เอาไปเชื่อเบสนะนี่เบสกับมองเฮา อันนี้หอยเอ็ดยือมัน จุดที่เฮาดอน จุดที่เฮามาเซอร์เบสมื้อนี้ก็คือดอน ที่ภาคเก้าเฮานะดอนเฮาเคยมาเซิร์น มาอยู่ นี่เฮาสิทิ่มยายไปตามนี้นะแล้วก็ลงไปยายไว้ทางเตอร์ได้แล้วก็ยับขึ้นไปเทิงได้ เบสเฮาก็ประมาณสามสิบด่างนี้นะมีลายดอก จะว่าหมดอยู่ เพื่อสิห้อยเบสแล้วนี่นะค้ำนะ ใต้โคมเซอร์นะมันนี้นะ อันทีมงานเฮาล่ะ เพิ่นนี่นะเขาแยกย้ายกันไป หากินนะเฮาล่ะมา แต่ละแรงกะมันบ่ได้เพิ่นเฮาก็เลยเอาเบ็ดมาใส่ไว้ยามมื้อเช้านะ แล้วก็เฮามา นำกันนี่ก็คือ แยกย้ายกันไปหาเอ็ดคอนเทนต์นะขั้นเอ็ดอันนำกันหลายผัดยันคุณผู้ชมเบอร์นะแบบเบิ่งของผู้นึงแล้วก็มันมันซ้ำกันนะเฮาก็เลย แบบเอาคนละแบบคนละมุมนะมาแล้วก็แยกย้ายกันไป ขั้นสิเอาแต่แนวเดียวหลายกะคือว่าแหละ เบิ่งเบิ่งแล้วกะมันเบ้อหั่นแหละ เป็นภัยภัยกะเบ้อนะขั้นนั้นแบบเอาแต่แนวเดียวหลายกะ ห้อยเบ็ดแล้วพอดีมืดนะนี่ มืดคักละเดี๋ยวเฮาสิไปหา ยายทิ่มไว้ทิ่มไว้ทิ่มไว้แล้วก็ มืดเด้ รางแรก เฮายายมาหลายรางแล้วนะ ผู้นะฟอร์มขาวๆอยู่พูนนะ พูนแหละนะนะฟอร์มขาวๆตัวนะ แล้วก็จุนะนะ สองสามลาง เปลี่ยนเฮาก็มืดละหลังสุดท้ายแล้วนะก็ นี่มันก็ถุงยางนะมันเอา อ่ะโอเค เฮาซื้อเบ็ดกันแล้วล่ะแล้วมองละเฮามาซื้ออยู่พุ อยู่ดอนพักเฮานะ ซื้อเบ็ดปะไว้แต่ซื้อไม่ได้ซื้อสมองอยู่นี่นะ เอา มาฮอดบอดละ ไปเบิ่งทีมงานเฮาเขาสิมาหรือบ่ได้
ดังไฟจี้เลยนะ
จี้พี่เลิก
จี้ปลาซิวนะ เอาโม่ก็ยังนี่นี่
<laughs> โอ้ย
ไฟจะโถด่านโถดกไม่ได้เลย
โอ้ มอเน็ตไปโทดานโทดงมีได้พี่เลยได้บ่ผู้ไทย เออเดี๋ยวพลาดใหญ่สุดไล่เหออยู่นี่เป็นอะไร
ก็เล่นแต่ฟาดก็เล่นได้ก็เล่นตัวหนึ่ง
ก็เล่นตัวหนึ่งเนี่ยโอ้ยหล่นสนามลายๆเท่านั้นแหละ
เออ เออ
แต่พลาดใหญ่เพิ่นได้ไปแต่เช้านี้นะ
ยังเพิ่นมาเลย
ยังมีทันมาอยู่
ครบอยู่ทางเพิ่นยิงไก่ชาติทราย
โอ้
ประมาณ
ลึกแท้แต่ผ่านใหญ่นู้น
สาม สามว่านี่แหละยิงไก่
เอ๊ะแล้วจะมีทื่อนะ
อะไรงายพันหลังเหรอ
โอ้ ผ่านสินเพิ่นน่ะเนาะ
อืมมาได้เห็นเลยใจ
เอา พากันมาแล้วก็ ยังแต่เบาสินได้เบาสินนี่เบาผู้ไทยว่า เพิ่นครบแล้วเฮาก็นำห้อยพุ่งขึ้นไปฮอดดอนขี้หินพุ่นแหละเห็นแต่ห้อยเพิ่นนั่นแหละแต่ว่าเบาผู้ไทยว่าเขา เขาครบนะแล้วการเพิ่นน่ะไปหายิงต่ออีกมากินข้าวแล้วก็ไปหายิงต่ออีก ยังบ่ทันมาเด้ถ้าเบิ่งเพิ่นมาเพิ่นสิมานบ่ สี่
ว่ามันยิงครบให้ผมยุบ
หก แปด
บ่แม่นบ้าหลายเธอแล้วยิงอยู่เฮาเอาความบาด
สิบ สิบเอ็ด ได้สิบเอ็ดโตนะ นกบ่สินนะ เป็นไงแล้วนี่ในพานใหญ่ไม่ได้กินข้าวกินน้ำมื้อๆนี่อย่าว่าลงป่าแล้วได้
เอามากินแล้วเฮาลอยมากินอยู่นี่แหละ
ลอยมากินอยู่นี่
เออ
อันแหละ
เอามาแล้วก็ไปอีก
พอไปเลยได้
พอใกล้มันบ่ได้ยิงมันบ่ตาย
ยิงจักโต
ยิงไก่สองโตมันบ่ตายบ่ตายอีกโตแบบเจ้าว่ามันบ่ถือคักคือแล้ว
เออโอ้ปรับเป็นมือมีมานนะแต่ก็ยังได้นกมากินนะถือก็
เออ
ถือว่ามานอยู่
แต่ว่าใกล้ถ้ามันยิงเสา
ไป มาครบแล้วก็ทำอินว่าเฮาสิไปเอาปลามองมากินนะซื้อไว้ก็ถืออยู่ปลามองนะซื้ออยู่นี่ แต่บ่สินเพิ่นได้นกมาสิปลายโตว่าสิเอ็ดลาบนกกินมื้อนี้นะ
เออ ในพานเนี่ยมันนี่เนี่ย
อืม เพิ่นเป็นในพานนะเพราะว่าซุมเฮานี่มีมานเลยเลยมันจะแจ้ง
หัวหาเชิงมันไป
บ่มันนอนนั่นนะ สี่โตบ่มันนอนนั่น
แต่เมได้ปะ
อือยิงตัวหนึ่งยาแล้วก็ บินไปบินไปพร้อมมันตัวหนึ่งแล้วก็
โอ้ย
บ้านเขาใต้โคมแล้วก็บินไปอีก
ผมก็เนี่ยหนักแน่นก็ต้องสิ่งบ่มนึ
ยิงนกอยู่ก็ให้วันนี้ยิงลงที่ดินก็มี
มันกิน
ลกคนนกบานี่
นก
พี่เลยเนาะ
นกเป็ดปลิวพี่ลุลันอยู่สิลาบเอาบ่เน็ต
เออลาบอ่ะเป็นเมนูนะ
อืมสิได้คอเหงก็กอกเลยมีบ่เหงเด้อ
บึด
อืม
น้อยปะ
ลาบเอา
ใกล้เริ่ม
อืมไก่ไก่หันคือมีอ้อได้เขาจอบเช้านี้
หั่นแล้วตัดปุ๊ดตัดปุ๊ดแล้วเสงมันนะ
เออ เขาเขาจอบไปเชื่อเสานี้แล้วพอเต้น
ไก่เครื่องหรือว่า ไก่ผู้หากก็ยังเห็นหัน
ท่านนี่ นั้นซ้ำเต้นกกควากไปโอ้ย
มันกำลังเริ่มหั่นนะวะ
ไก่แม่กำลังไก่กำลังเริ่มถือเชิง
ตัดปุ๊ดตัดปุ๊ดเลยเสงมัน
เออต่อเฮาง่ายดอก
หันแก๊กเสานี่ตีปีคือมันละหักบบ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 บเฮาเสตะไกโต้กูเสา
เตอฟ้าโห้ยได้
บาดบาดไก่แม่ไข่แห่งแต๊กเลยฮะ
จอบไปเมื่อคำนี่ฟ้าโห้ยพวกจ้าสิมันอยู่ฟ้าโห้ยพวก
มีเตะฮอดแข็ง
หันสามบาท
หั่นคักแค่ใด
เสียงตัดตัดทางมาโลดไกลนี่
เตออยู่ฟ้าโห้ยหั่นคัก
ว่ากูกับมึงโลเลมึงโลเล เสียงถอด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 มา มอก ดองจัดปิ่นหน้าปั๊บมันก็มอกแล้วก็เบิ่งเขาตก
เรียบร้อย
เจอครบเลยได้เบิ่งมันก็นี่
โอ้
ลบลอยไปเลยได้ลบลอยก็แล้วจัดจัดจึนโอ้ย
คำเบิ่งเท่าละแม่นควักแล้วนี่ไก่ป่าแต่มันจะไปแล้วเนี่ย
มันไม่มีท่าได้จอ
จีแล้วแล้วก็มาเอ็ดโคเดี๋ยวบัดนี้มา ปิ้งสำลาเอาเฮ้ยมันลูกโคเอา
เออปิง
โคออกก็ได้เหรอ
เข้า
ปิ้งแล้วมันจะหอม
ฟักฟักเลยโค
นี่
ใช้รีโมทนี่บ่นี่ก็สิ้น
บ่ได้ นี่มีน้ำเทง
โอ้
มาไหนอาบน้ำนะ
สร้างซื้อมองแปลกๆเลยเนาะ
เตานี้ก่อไฟครับ
ไป <coughs> ตาเลิกก็ได้
ไป ปิ้งเตานี้แหละ
เอาอ้ายไป เออตัดสับหลับอยู่นี่
เสร็จเลยปะ
มานอีแลชนี้พี่น้องก็
มาได้ ทำไปเจอ
มานนก
เออ
นกก็เล่น
นกพิปลิวยามนี้พอได้กินเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
ผ่านสินเพิ่นจัดการผู้เดียวได้นี่นี่สีมือเพิ่นได้นี่
มีท้อแล้วมีได้กินนั่น ก้อยปลาซิว
เออสุภาพนี่
ทิศน็อตหนึ่งเนาะ
อืมมื้ออื่น สินมามีท่านสก้อยปลาลีแล้ว
อ่าท่าแล้วเกิน
เออว่าหมอเน็ตบ่มีท่าก็มีท่า เอาปิ้งพร สำลาแล้วก็ เอาปิ้งเลื่อนลาบนะเฮ้ย
ตอนนี้กับตัวนี้นะมะ
อืม
แล้วพอดีแล้วสองปีนี้ตัวนี้จ้องไว้
แม่นเลย ตัวนี้นะจงไว้
เฮาจะลาบกับเล่นเชื่อพร้อมเด้
อืม ปิ้งนกเข้ากับซุกแล้วได้สีเอาไปฟักเลยบาดนี้ โอ้ ไปพักก่อน
อืม
สินไปนำเบิ่งเสียไก่ให้มื้ออื่น
พอมี
นำเบิ่งบ่
อืม
พอมีลุ้นนะเอ้ย บางทีมันตายแค่นะ
เนี่ย ยัดโดด
โดดบ่มันนี่ยิ่งใกล้นั่นนะ
โนดนี่ลุงใหญ่ยัดไปบ่หลับ
เออตัวนี้พอแล้ว อืม
ว้าดอกทันทีแรก
โอ้สีมันครับ
ช่วงเราป้นเนาะก็คักเนาะเฮ้ยนกกระลี่อยู่นะจามุ
ที่ม่อนได้จานนั้น
จามุคิด มีแม่นได้
ฮะ
มีแม่นได้
เปิดใช่
อันเออตัวตัวอันเก้าค่อยค่อยมัดติดกัน ตัวมันเหลือแต่ตะลบก้อนผู้นั้นนะ
ไว้
ต้มสวาเอานกก็ จะแซ่บ
มาชมทางเออบาดนี่ แล้วจึงเลอะเอาไหมหัวตอง
อืม
เบอร์พระคเมกละ
เบอร์เบอร์เขาคือไม่พอดีเลย
อืม
รับให้เฮาบ่เช้า
ฮะ
ไปเถอะเบิ่ง
โอเค
วางหม้อหม้อลมเลย หม้อความ พอพอพอ
พอปะ
พอพอพอ
โอเค ชุกเลยได้นี่กระโปรงเลยนะ
อืม
ต้มหก
อืมร่นมัน
อืม
อ่ะเสียงจางเลย
เสียที่แต่มันมีเขาไหม
เออข้าวไม้ข้าวโคไม่มีเลยยามัน
พันมีเขาโคตรจะหอมขึ้นน้ำหนึ่ง
ความกระโดมนี่แหละชาติมันจำ ตัวนี้น้ำต้ม
อืม กินกันแล้วล่ะเดี๋ยวสิได้พากันกินข้าวกินน้ำแล้วก็นอนแหละนี่
เอาเอาโบ้งมาให้เป็นครูเดี๋ยว
พี่เลิกบ้ง
ก้อยนกปลิวหรือว่าลาบนะ เสื้อกระเล่นตัวหนึ่ง
เห็นก้างเลยกัน
ตัวนี้นะ ผัก
ผักกับผักไปเลยเนี่ยนะผักวีปะก้าง
ผักบีปะกัง ผักบีปะกัง
อ้าว
รสชาติขมเลย
ขมอำล่ำเลยนี่นะ
ขมลำเลยมามาพี่น้องบัดนี้ฮอดเวลาละ
มาเด้อ
เขาจะได้มาปุ๊เท่าไหร่
ผักนี่ได้เป็นทำไมบ่
อืม อ่า
เจ้าเป็นทำไมนุ
เราเห็นแบบเขาไปโฮมูแล้วคนคนก็ดึงเอา
มาเด้อ กินอันนี้
ลกเอาเยอะมาปุ๊
ลาบนกกุดปลิว แซ่บคักขนาดเลย ตับด้วยๆคักๆ อืม อืม
มีเชือกเขาโค้ไปไล่ไม้อยู่
อืม ครั้งนี้ก็สดโหนี่นะ โหนกนี่นะ ต้มไอ้น้ำสด อืม
อ่ะบ่บ่ อืม
อืม อืม
ไม่ต้มซุ <coughs> สิสวะสวะเฮานำได้เด้อ
อืม
ไม่ไร
เสียดายแต่ไม่มีนะ
แบบแก้ได้มีแก้ได้น้อยหนึ่ง
อืม
ย้ำโหมนนิดนึงฮะ
อืม เสียดายแต่บ่มีน้ำอ้อยหน้า
อืม คือหอดจอยนะ
อืม มึงมาไอ้ขอลองสูบนะเฮ้ย
อยู่ในหายกู
โยแจงเหรอ
ตกหนึ่งก็มาเลย สั่งเย็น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 สั่งเย็นแล้วข่าวเยอะยองเฮายองเฮา มุนตรงพันละนอกจากไฟนั่นนี่
โย ค่อยไปเถอะ จีจีกันบ้าถูกบ้าจุ่มจุ่มๆเบิ้งอยู่นี่ ถือเหล้าไปนี่ก็ จำเขาอยู่ค่ำเนาะ
อืม
เผ็ดแล้วควันแล้ว
ขมอำลำคักอยู่เห็นดอกอันนี้มันขมกะลีพวกนี้นี่
น้ำอยู่ก้นมันคือหวานเลยเนาะ
ไปโน่ลาย
เอา หวานบ่
อ๋อน้ำอยู่ก้นมันนี่หวานเลย
เอา โอเคกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วซุมเฮาว่าสิไป เฟิกหนูกินมุขีนะทุกคน ไปหาเลาะเฟิกหนู อี ไปหาเพิ่มมันได้แล้วก็เอามากินมื้อเช้าแล้วก็มื้ออื่นเฮาเป็นมื้อสุดท้ายที่เฮาอยู่ป่าเดี๋ยวมื้ออื่นนี่ ไปหา ยามกับหรือยามเบ็ดเฮาแล้วแล้วเฮาก็สิได้กลับบ้านมื้ออื่นนี่ไป นี่ในผ้าใหญ่เพิ่นนำผ้าก่อนแล้วบ่สินบ่แนทผู้ พากันไปหาการเฟิกหนูกินมุขี อืม เฮามาฮอดป่ามะขีแล้วนะ แต่ไม่เห็นหนูเด้ จักมันมีเฮาบ่เนี่ยเลยมันเดินแจ้ง อ่ะโอเคทุกคน คือเฮามาหาจอบเบิ่งหนูกินมุขีก็มันมีเฮานะ แล้วเขาบ่สินกับบ่แนทแหละเพิ่นนั่นไปจอบกระต่ายไปเฟิกกระต่ายป่านะ เดี๋ยวเฮาสิเลาะมือเลยแถวนี้กับบ่าวผู้ไทย เลาะมือพักอยู่บ่อน มือหานอนแล้วเฮานี่ ให้เพิ่นไปสองคนเพราะว่าไปหลายนี่มันย่านเนี่ยกระต่ายนี่ย่ามันได้กึ่นนะ อ่ะโอเคคลิปนี้เฮาก็สิได้จบไว้ส่ำนี้ก่อนนะ ขอขอบมกขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมกำลังใจให้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่อ่าต้องนั้นทุกคน อันนี้นะมีแมนลูกไปเลยนะ นี่นะลูกเขตมะนาวมีแมนลูกกบลูก นั่นนะ เป็นลูกเขตมะนาวเลยนี่นะ เป็นฝ้าเป็นฝ้าเป็นก้อนอยู่